พี่อ้อยหันหน้าให้พวกเราได้ไหมครับ
พี่อ้อยทางนี้ฮะ ต้องบอกว่าเป็นนางเอกที่เราตามหามานาน ครับ เชื่อว่าใครที่เดินข้างๆพี่อ้อยเนี่ยสุขภาพดีทุกคน เพราะกลิ่นพิมเสนหึงมากเลยนะครับพี่อ้อยครับ โอ้โห
พี่พี่อ้อยครับ
ใช้ได้เลยฮะ
เมื่อกี้ผมเล่นให้ดูแล้ว อย่างนั้นง่ายๆไม่ต้องอะไรยากมาก นั่งอย่างเดียวเดี๋ยวผู้กำกับจะบอก
นะครับ
เปิดตัวนางเอกก่อนไหมฮะ
อ่าได้ได้
เมื่อพี่อ้อยเมื่อกี้เมื่อกี้ คุณพี่เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าต้องเล่นยังไงบ้าง เล่นได้ไหมครับพอเล่นได้ไหมฮะ
นี่ ได้ครับ
เดินไปไหนนะครับ
จะไปไหน
อ๋ออ๋อรู้แล้ว
อ๋อ
นี่เขาเขาเรื่องติดตาม
อ๋อ ดูอยู่ ดูอยู่
โอเคเลยฮะโอเคเลยฮะ
เดี๋ยว
แต่ว่าต้องต้องเข้าตั้งแต่เข้าประตูไหม
เดี๋ยวพอเริ่มถ่ายเดี๋ยว พอเดี๋ยวพอพอเริ่มถ่ายพี่อ้อยครับผมคุยกับพี่ครับผม จะคุยกับสีทั้งนานครับ เดี๋ยวพอเริ่มถ่ายเดี๋ยวพี่อ้อยต้องยืนตรงนั้นนะครับเพราะถ่ายจริงๆนี่นี่คือถ่ายจริง ถ้าพี่อ้อยไม่เชื่อคอยดูนะครับ ไฟ ไฟพร้อมแล้ว ไฟมาครับ
โอ้โห ยนตกรรมใหม่เร็วๆนี้
ไม่ได้ขายรถ
โอ้โห นี่เปิดตัวนางเอกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอางี้พี่อ้อยนั่งรอเลยไม่ต้องเดินเข้าเลย
ครับ
อ่า ไฟพร้อมแล้ว กล้องครับ
เอาถ่ายจริงเลยนะ
ถ่ายจริงๆฮะ
พี่ตากล้องครับ
กล้องมาเลยครับ
เชิญครับพี่ครับ
เดี๋ยวพี่อ้อยครับ แป๊บนึงยังไม่ถ่ายเลยครับมือออกก่อนฮะ
อ๋อ ยังนะฮะ
ยังยังกล้องเครื่องพี่ไอ้รอกล้องอยู่ครับ จับมือกันแต่เพีย อ่า เอากล้องขึ้นมา เดี๋ยวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ากล้องมาเลย
เฮ้ย โอ้ เอาฮาสักคนเดียวเลย ไม่รู้ว่าตรงนี้มีที่ฮาด้วย เราไปการลื่นไปโกหัวแตก
อ่า ถ้ากล้องพร้อมแล้ว ภาพมาครับ อ่า
อ่าแบบนี้แหละครับโอ้โห
จะเป็นภาพอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวอะไร
นักแสดงอยู่นี่นี่นี่
ไม่ผมให้กล้องเขาโฟกัส
ขอโฟกัสโฟกัสตากล้องมาต่อ
โฟกัสผมก่อน ภาพจะไม่เบลอ
ครับ
ตากล้องครับ พอเริ่มถ่ายนะฮะ เริ่มถ่ายคุณชายจะจับมือกับฝ่ายหญิง เสร็จแล้วก็ตาสบตากัน
ชวง
มีอยู่หนึ่งช็อตท่านชาย โอบเพื่อโน้มตัวหมายถึงว่าโน้มตัวจะนอนแต่พอ ท่านชายจับไหล่ฝ่ายหญิงปั๊บกล้อง คุณแพนแพนก็ไปหาดอกไม้เลย แล้วก็ไป
อ๋อ
อ่า โฟกัสแล้วก็เบลอ อ่า แค่นี้เอง
โอ้โหนี่หนังไทยสมัยก่อน
เพื่อจะไม่เป็นการเรียกว่า
ให้
เซฟด้วย
อ่าให้เกียรติ
ให้เกียรติฝ่ายหญิงด้วย
โอเคโอเค
อ่ะเริ่มตั้งแต่ จวงเปิดประตูครับ
แม่ครับ
เชิญครับคุณพี่ฮะ
อะไรนะ ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้ง
เปิดครับเปิดนะครับ
มามาถึงนี่แล้วไม่ต้องเปิดแล้ว
มาขนาดนี้แล้วต้องเปิดฮะ
เสียเวลาเปิดประตูเปล่า
เปิดฮะ
เสียเวลาใช่ไหมฮะเสียเวลา เปิดสักหน่อยฮะเปิดสักหน่อยเพราะว่า อ่ะเชิญครับ
ท่านชายท่านชายนั่งรอ
เคาะประตูฮะ
เคาะประตู อ่าเคาะเลยครับ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
จวงเองค่ะ
ช่วงนี้ค่ะ
จวงเหรอ เข้ามาสิ
อันนั้นครูแบกมากฮะ แต่คุณอันนี้ฮะคุณคุณคุณจวงคุณจวงลูกบิดลูกบิดอย่างนี้ฮะลูกบิดแล้วก็ดัน แล้วเข้าไปนะ แล้วก็ปิด อ่าทางนี้ฮะทางโน้นอ่ะเอาที่พี่สะดวก พร้อมคุณผู้กำกับครับ
จวงเปิดประตู
จับลูกบิดเปิด
ก็เดินเข้ามาสิ
เอาประตูล็อกมาทำไมเนี่ย เอาประตูไปด้วย
เอาไว้เลยนั่งเลย
งั้นปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เชิญผู้กำกับครับ
ท่านชายพูดว่าจวง
จวง
มีอะไรคะท่านจก
มีอะไรคะท่านโจ
จวง
จวง
คะ
ฉันรักจวงนะ
ฉันรักจวงนะ
จวงจวงก็รักท่านจกค่ะ
โยมก็รักท่านจบค่ะ
จวง
ค่ะ
ตอนนี้จวงพร้อมแล้วใช่ไหมบีบมือจกแน่นเลย
อ้าวล้วงเฮ้ย ให้เขาดึงไปไม่ใช่ล้วงเอาโต๊ะไปหาเขา จวง
จวง
แต่งงานกับฉันไหม
แต่งงานกับฉันนะ
ไม่
พูดเอาไม่ด้วยอ่ะ ปฏิเสธอ่ะ
ลูกเขามีพ่อมีแม่ จะต้องไปพูดกับผู้ใหญ่เขาก่อน
เนาะ
จวงจวงมีพ่อมีแม่นะคะ
แม่นะคะ
ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู
พอแล้วค่ะ
ไม่ไม่ฟังผู้กำกับแล้วอ่ะ พอรอ
พอแล้ว ใจคออยากให้หนังจบไวไง แล้วทั้งคู่ก็กอดกัน กล้องแพนไปหาดอกไม้ครับกอดกัน ครับสอง
เฮ้ยเดี๋ยวสิ กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มมันยังไม่เอนตัวนอนเลย
ไอ้เอ็มบ้าบอลกล้องอยู่ที่ดอกไม้แล้ว
อ๋อนี่แหละฮะผ่าน
ให้มันมีท่าในการเอนก่อนไหมล่ะ
อะไรนะ
จะเอนสักนิดหนึ่งไหม
เอ็นไม่ได้ถ้าเอ็นปั๊บจวงล้มเลยล่ะ
สงสงสารจวงด้วย
อ่ะ
เอาขอเสียงปรบมือให้กับนะฮะ
จบ พี่อ้อยนะครับ
พี่อ้อยครับขอบคุณมากครับ
โอ้พี่อ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อยเดี๋ยว
พี่ซีครับเดี๋ยวพี่ซีมอบของที่ระลึกให้คุณพี่ด้วยนะครับมาร่วมสนุกกับเรา
มอบของที่ระลึกให้กับคุณแม่อ้อยนะครับน่ารักมากเลยครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งครับ ได้ครับคุณแม่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อย พี่อ้อยมาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพเนี่ย
อ๋อกรุงเทพ
อ๋อมากรุงเทพ
อยู่อยู่แถวไหนครับ
ลาดพร้าว
รับพามามากี่ท่านครับ
เยอะค่ะ
อ๋อมาเยอะเลยนะฮะ
โอ้ดีดีดี
อ๋อ
อ๋อนี่ใช่หมดเลยเหรอ
อ๋อตรงนี้ด้วย
ลาดพร้าวหมดเลยเหรอฮะ
โอ้
ผมไปลงบางกะปิได้ไหมฮะ
ฮะ เดี๋ยวส่งขอเสียงปรบมือให้กับพี่อ้อยด้วยนะครับระวังนะครับเดินดีๆนะ